นี่คือวัตถุมงคลเพียงไม่กี่รุ่นที่มีมวลสารพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของพระเครื่องเมืองไทยและยังมีมวลสารพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนที่เด่นเรื่องเรียกทรัพย์ซึ่งบูชาเพียงไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวพระสมเด็จหลวงปู่ใหญ่รุ่นแรกปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ของวัดอาวุธวิกสิตารามที่เปิดกรุให้บูชาพร้อมกับพระพุทโธน้อยในรอบนี้นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพระอาจารย์ผู้จัดสร้างรุ่นนี้คือพระสิทธิสารโสพลหรือหลวงปู่ใหญ่สงวนโคสโกอดีตเจ้าอาวาสวัดอาวุธที่ท่านมีความสนิทสนมกับคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติมนั่นเองมีเรื่องเล่าว่าคุณแม่บุญเรือนท่านจะนับถือในคุณธรรมของพระเพียงไม่กี่รูปเท่านั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่ใหญ่จากคราวที่คุณแม่ท่านเคยรวบรวมปัจจัยเพื่อถวายกัณฑ์เทศน์แด่หลวงปู่ใหญ่แต่ปรากฏว่าหลวงปู่ใหญ่กลับปฏิเสธไม่รับปัจจัยและบอกให้นำปัจจัยไปถวายเข้ากองกลางของวัดแทนทำให้คุณแม่บุญเรือนเกิดความเลื่อมใสว่าหลวงปู่ใหญ่นอกจากจะเรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์รูปเดียวกันแล้วยังเป็นพระที่ไม่โลภไม่หลงในชื่อเสียงเงินทองเพิ่มเติมว่าหลังจากที่หลวงปู่ใหญ่มรณภาพไปแล้วปรากฏว่าอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุอีกด้วยนับเป็นการการันตีในความเป็นอริยสงฆ์ของหลวงปู่ใหญ่ได้เป็นอย่างดีหลังจากนั้นมาเวลาที่วัดอาวุธมีงานบุญหรืองานกฐินต่างๆคุณแม่บุญเรือนจึงมักพาคณะศิษย์สามัคคีวิสุทธิมาร่วมบุญกับวัดนี้เสมอจึงทำให้วัดอาวุธมีความผูกพันกับคุณแม่บุญเรือนดังที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองและนอกจากนั้นหลวงปู่ใหญ่ท่านยังเป็นพระที่ชอบเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลชอบเก็บสะสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ไว้มากมายจึงเป็นเหตุให้ท่านจัดสร้างพระพุทโธน้อยแล้วให้คุณแม่บุญเรือนอธิษฐานธรรมและจัดสร้างรุ่นอื่นๆตามมาอีกมากมายซึ่งอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนไม่ค่อยรู้จักแต่เป็นรุ่นที่หลวงปู่ใหญ่ตั้งใจทำและอัดแน่นมวลสารสำคัญไว้มากที่สุดก็คือพระสมเด็จหลวงปู่ใหญ่รุ่นแรกที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี่เองไฮไลท์หลักของรุ่นนี้ก็หนีไม่พ้นมวลสารสำคัญที่บรรจุในพระสมเด็จรุ่นนี้คือผงเก่าพระสมเด็จหักวัดระฆังที่หายากมากๆและทุกท่านคงทราบกันดีว่าสมเด็จวัดระฆังนี้ถือเป็นสุดยอดพระเครื่องเมืองไทยแค่เศษผงนิดเดียวก็มีพุทธคุณและมีมูลค่ามหาศาลแล้วนอกจากนั้นก็มีผงหลวงปู่เอี่ยมและผงหลวงพ่อกลิ่นวัดสะพานสูงปากเกร็ดผงหลวงปู่เทียนวัดเสด็จปทุมธานีผงเจ้าคุณนรรัตน์และปิดท้ายด้วยผงพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนที่เด่นเรื่องค้าขายเรียกทรัพย์เมตตามหานิยมแบบสุดยอดอีกด้วยมีประสบการณ์ว่าในคราวที่ทำพิธีพุทธาภิเษกรุ่นนี้มีผู้มาร่วมพิธีท่านหนึ่งไม่ทันได้บูชาพระรุ่นนี้ไปจึงใช้มือดึงสายสิญจน์ในงานกลับไปแทนแต่ระหว่างเดินทางกลับดันไปถูกนักเลงบางกลุ่มหาเรื่องจนถึงขั้นควักปืนออกมายิงแต่ปรากฏว่านักเลงยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่ออกคนคนนั้นจึงหนีออกมาได้และรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นี่ขนาดเป็นแค่สายสิญจน์ที่อยู่ในงานและถ้าเป็นพระเครื่องบูชาจะขนาดไหนจึงนับได้ว่าพระสมเด็จรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่ธรรมดาทั้งเรื่องแคล้วคลาดอำนาจวาสนาเมตตามหานิยมเรียกทรัพย์เป็นวัตถุมงคลของวัดอาวุธที่น่าบูชาไม่น้อยซึ่งโอกาสในรอบสิบปีนี้ที่ทางวัดอาวุธเปิดกลุ่ให้บูชาวัตถุมงคลเก่าแก่ของวัดเพื่อนำปัจจัยไปบูรณะศาลาคุณแม่บุญเรือนก็ได้เปิดให้บูชาพระสมเด็จรุ่นนี้ด้วยโดยราคาบูชาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จะอยู่ที่หลักพันต้นๆส่วนพิมพ์เล็กจะอยู่เพียงหลักร้อยปลายๆเท่านั้นส่วนตัวผมชอบพิมพ์เล็กมากๆเพราะขนาดกำลังพอดีเลี่ยมแล้วสวยมากแถมราคาก็ไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นท่านใดสนใจ สามารถบูชาได้ที่วัดอาวุธวิกสิตารามบางพลัดกรุงเทพมหานครในศาลาคุณแม่บุญเรือนชั่วคราวได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาวัดเฉพาะพระสมเด็จหลวงปู่ใหญ่รุ่นแรกพิมพ์เล็กรุ่นนี้เท่านั้นที่ผมจะรับฝากบูชาเพราะราคาไม่สูงมากพอให้ทุกท่านได้เก็บของดีไว้บูชากันท่านใดที่ไม่สะดวกมาวัดสามารถทักแชทฝากให้ผมบูชารุ่นนี้ได้ย้ำว่าเฉพาะพระสมเด็จหลวงปู่ใหญ่รุ่นแรกพิมพ์เล็กรุ่นนี้เท่านั้นรุ่นอื่นขออนุญาตไม่รับฝากบูชาขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมเมฆวัยรุ่นคล้องพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกราบบารมีหลวงปู่ใหญ่สงวนโคสโกและคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมอนุโมทนาสาธุ